ครับสวัสดีครับผมช่างเล็กนะครับนรินทร์คาร์ออดิโอนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำ system ยอดฮิตของทางร้านนะครับก็ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ มีอะไรบ้างก็ไปชมนะครับเริ่มจากเครื่องเล่นนะครับ ใช้เป็น ซี ดี Pioneer นะครับ สี่สองห้า Bluetooth นะครับ Preamp ก็เป็น ห้า band ของ Channel X นะครับ ครับผม Power สี่ Channel นะครับเป็น ขับกลางของ Audio Cross นะครับ ครับผมสำหรับ Power Sub นี่เป็น The Sun Audio นะครับ ส่วนลำโพงซับนี่เป็น สิบ นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับของ The Sun Audio นะครับ เสียงกลางที่ประตูหน้าก็เป็น The Sun Audio นะครับ แปด นิ้วนะครับ ครับพลังเสียงรอบทิศทางนะครับกันชนหน้าก็มี หก นิ้ว The Sun Audio เช่นกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ system ดีๆแบบนี้เบสกระหึ่มกลางแหลมคมชัด ก็ติดต่อมาได้นะครับนรินทร์คาร์ออดิโอสอยดาวจันทบุรีนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ครับ Facebook ก็นรินทร์คาร์ออดิโอนะครับ Line นรินทร์คาร์ออดิโอเพจก็นรินทร์คาร์ออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ